ชุดหม้อต้มกาแฟสดสำหรับทำกาแฟหนึ่งแก้วและทำกาแฟสองแก้วไม่ว่าเราจะทำกาแฟกินเองหรือว่าทำกาแฟขายก็สามารถทำได้ด้วยอุปกรณ์ชุดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำได้เลยครับใส่เมล็ดกาแฟคั่วเข้มลงไปในกระบอกบดกาแฟนะครับใส่เมล็ดกาแฟลงไปสองช้อนนะครับเสร็จแล้วก็บดเมล็ดกาแฟได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้เมล็ดกาแฟบดละเอียดแบบนี้นะครับที่ใส่ผงกาแฟจะอยู่ด้านในหม้อนี้นะครับให้หมุนเปิดออกมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือที่ใส่ผงกาแฟนะครับดึงออกมาส่วนตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำนะครับเติมน้ำได้ไม่เกินวาล์วตรงนี้นะครับการเติมน้ำจะเติมน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำร้อนก็ได้นะครับถ้าเติมน้ำร้อนก็จะทำให้ได้กาแฟเร็วขึ้นถ้าเติมน้ำอุณหภูมิปกติก็ต้องรอน้ำเดือดนิดนึงครับในคลิปนี้ผมเติมน้ำอุณหภูมิปกตินะครับเติมลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรเสร็จแล้วใช้กระดาษกรองกาแฟจุ่มน้ำให้เปียกนะครับจุ่มลงหม้อแบบนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเอามาแปะกับตัวกรองหม้อด้านบนนะครับแบบนี้กระดาษกรองก็จะช่วยกรองกาแฟแล้วก็เพิ่มแรงดันให้กับหม้อต้มนะครับใส่ผงกาแฟที่เราบดมานะครับ ใช้ช้อน ทู อิน วัน เกลี่ยกาแฟให้เสมอกันนะครับไม่ต้องกดกาแฟให้แน่นเกินไปนะครับให้ได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็นำมาใส่กับหม้อต้มกาแฟครับ ปิดหม้อต้มกาแฟ หมุนให้แน่นนะครับ เปิดเตาไฟฟ้ามาที่เลขห้าเลยนะครับ แล้วก็วางหม้อต้มกาแฟลงครับ เสร็จแล้วก็รอน้ำเดือดนะครับเราสามารถเปิดฝาหม้อดูได้นะครับแต่ต้องระวังกาแฟกระเด็นด้วยนะครับกาแฟที่ต้มก็ไหลออกมาแล้วนะครับ พอกาแฟออกมาแล้วเราก็เริ่มลดความแรงของเตาลงนะครับ ก็จะได้กาแฟสดแบบนี้นะครับกาแฟสดเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำเปล่าใส่น้ำแข็งใส่ช็อตกาแฟก็จะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับ แบบนี้ ทำกาแฟสดหนึ่งแก้วด้วยหม้อต้มขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแต่ถ้าต้องการทำกาแฟสองแก้วพร้อมกันจะต้องใช้หม้อต้มขนาดสามร้อยมิลลิลิตรนะครับหม้อใบเล็กขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรทำกาแฟได้หนึ่งแก้วต่อหนึ่งครั้งหม้อใบใหญ่ขนาดสามร้อยมิลลิลิตรทำกาแฟได้สองแก้วต่อหนึ่งครั้งนะครับหม้อใบใหญ่เติมน้ำไปที่สามร้อยมิลลิลิตรนะครับ หมุนให้แน่นครับเปิดเตามาที่เลขห้าตั้งหม้อกาแฟพอน้ำเดือดกาแฟก็จะไหลขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับหม้อใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับน้ำอุณหภูมิปกติแต่ถ้าน้ำร้อนก็จะใช้เวลาเร็วกว่านี้นะครับ ก็จะได้กาแฟสดออกมาประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรนะครับเราเติมน้ำเข้าไปสามร้อยมิลลิลิตรก็จะหายไปประมาณยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับปริมาณน้ำที่หายไปก็จะอยู่ตรงหม้อต้มกาแฟนะครับและค้างอยู่ในผงกาแฟนะครับหม้อก็จะไม่สามารถสกัดกาแฟออกมาได้สามร้อยมิลลิลิตรเต็มนะครับกาแฟที่ได้จะทำเป็นกาแฟร้อนหรือว่ากาแฟเย็นก็ได้นะครับหม้อใหญ่ก็จะได้กาแฟพร้อมกันสองแก้วแบบนี้เลยนะครับ หม้อใหญ่แบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบดื่มกาแฟเยอะ หรือว่าร้านกาแฟที่เวลามีออเดอร์ก็จะสามารถชงได้รวดเร็วมากกว่าหม้อเล็กนะครับ